สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมมานำเสนอนะครับ สวยจัดนะครับเล่มนี้สินค้าพร้อมกล่องเปิดข้างแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมปลอกหนังแท้แกะลายแบบฟอกฟาดนะครับ มีตัวล็อกให้2จุดนะครับผมหนาๆเลยนะครับผม ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้ ตัวล็อกแน่นหนานะครับ2ตัว เล่มนี้เป็นทรงขรูข่านะครับ ความยาวรวมเล่มนี้ 10.8 นิ้วนะครับ เกือบๆ 11 นิ้วนะครับ เล่มค่อนข้างใหญ่นะครับ ใบมีดเหล็ก D2 นะครับ ค่าความแข็งสูงจัดเลยครับผม แข็งแรงแน่นอนเอาไปฟันต้นไม้ได้สบายนะครับ รับประกันให้นะครับผม ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ใบมีดเหล็ก D2 ปัดเงากระจกตรงนี้ทำลายหลุมนะครับ เอาไปหั่นผักหั่นหมูก็ได้นะครับผมบอกเลยครับท้อง ใบมีดท้องใบกว้างนะครับ เอาไปแล่ได้สบายครับ สวยจัดนะครับเล่มนี้ ความยาวใบมีด 5.8 นิ้วนะครับ ใบมีดปัดเงากระจกนะครับผมเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับ นี่ สวยแน่นอนนะครับผม ความยาวใบมีด 5.8 นิ้ว ความกว้างใบมีด 1.6 นิ้วนะครับ กว้างนะครับผม สันหนา 6 มิลนะครับผม แข็งแรงนะครับ ความยาวด้ามจับ 5 นิ้วนะครับ กาดเป็นทองเหลืองนะครับ คั่นทองเหลืองนะครับผม 4 จุดนะครับ ปิดท้ายด้วยทองเหลืองนะครับผม ตรงขาวๆนี่เป็นกระดูกสัตว์นะครับผม สวยจัดนะครับ สีดำเป็นไม้แท้นะครับ มีลวดลายนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ สวยแน่นอนนะครับ เล่มนี้ผมบอกเลยนะครับ ทองเหลืองแกะลายนะครับ รูปดอกไม้นะครับ สวยแน่นอน ความยาวรวม 10.8 นิ้วนะครับ ใบมีด 5.8 นิ้ว ด้ามจับ 5 นิ้วทรงขรูข่านะครับ สันหนา 6 มิล เล่มนี้มีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักพร้อมปลอก 390 กรัมนะครับ เกือบ 4 ขีดนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ใช้งานหนักได้นะครับ รับประกันนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม 1,000 บาท มีทอนนะครับผมเล่มนี้ มาดูความคมกันนะครับผม คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับ คมจัดนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ เล่มนี้สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายแบบนี้นะครับ 960 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้รวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยแน่นอนนะครับผม ถ้าโอนลดให้ 30 บาทนะครับผม มันฟันยากนะครับผม แบบว่า ทรงมีดมันเป็นทรงขรูข่านะครับ แต่คมกริบแน่นอนนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ แมนมีดเดินป่านะครับสวยแน่นอนนะครับเล่มนี้บอกเลยนะครับ ผมมีของมาแค่8เล่มนะครับผม ได้กำไรไม่กี่บาทนะครับผม100เล่มได้กำไรเล่มละ100นะครับสวยแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับเอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะนำมีดพับมีดพกมีดเดินป่าสวยๆมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะครับ นี่ครับเล่มนี้กาดทองเหลืองทุกจุดนะครับ นี่สันท้ายนี่หนาๆนะครับด้ามอวบๆนะครับสวยจริงนะครับเล่มนี้อยากให้ดูรายละเอียดชัดๆงานดีนะครับเนียนกริบนะครับผม ใบมีดทรงสวยนะครับกว้างปัดเงานะครับ เงาวิ้งวิ้งนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนเก็บรักษาง่ายนะครับ เอาไว้วางไว้10 ปีก็ยังอยู่สภาพเดิมไม่เป็นสนิมนะครับผมรับประกันให้นะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ960 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีมีดอีกหลายแบบมาแบ่งปันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีมีดช่างไทยสวยๆเขากวางเขาควาย แข้งหน้าแข้งนกกระจอกเทศ นะครับผม วัสดุด้ามสวยๆทั้งนั้น อย่าเอามาแบ่งปันนะครับกำลังสะสมอยู่ครับ อย่ารอมีเยอะๆค่อยเอามาแบ่งปันนะครับแบบว่าจะได้กันทุกคนนะครับไม่อยากให้แบบว่า ไม่อยากให้แย่งกันนะครับขายของ อยากให้ได้กันทุกคนนะครับสวยแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับส่งของให้แน่เร็วแน่นอนนะครับผมแต่บางทีก็ลืมแจ้งเลขพัสดุนะครับงานเยอะรอของสั่งแล้วรอของไม่เกิน3 วันได้ของแน่นอนนะครับผม ถ้ายังไม่ได้ของก็แจ้งมาได้เลยนะครับ แมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับรับประกันของใหม่สวยตรงปกคมกริบให้ทุกเล่มนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ ล็อกแน่นหนานะครับผมนี่พร้อมพกพานะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ